สวัสดีครับ ผมคือ RipperCrazyGame วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dead Space สาม นะครับ เย้ใน part ที่ แปด กันแล้ว มา หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เซฟหลุดครับ สวยสัตว์เล่นใหม่เกลี้ยงครับ ไม่ใช่เซฟหลุดหรอก คือลบเกมผิดอะลบเกมแล้วมันไปโดน Dead Space ไล่จักเลย มา ไม่เป็นไร ก็เล่นใหม่แล้ว มาแล้วจะมาลุยมันอีกครั้ง เอาเดี๋ยว โอเค let's go move จะไม่ให้เสียเวลาเลย รีบไป รีบไป
Warning, body temperature dropping.
ระวัง
Oh, the fires.
ร่างกายไม่ได้รับความอบอุ่น
They'll be warm.
ถ้าเราอยู่ใกล้ๆไฟ ร่างกายเราจะอบอุ่นขึ้น
Use the fires. Stay near the fires.
ไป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 เอาเอาผิดทางผิดทาง เมาเมา
Ellie, no.
เอลลี่ไม่นะ What the hell? Shit. อ่าเมาเมานะครับตอนนี้ เยี่ยม เยี่ยไปไปไปเร็ว
Ellie!
รีบรีบ
Ellie, are you there? Damn it.
แม่งเอ้ยโอ้ยพายุหิมะอีกแล้ว อ่า Scavenger Bot ลุย จมไปในกองหิมะ อันนี้ผมก็ข้ามมาเรื่อยๆนะครับ พันมาคัตเตอร์สองอัน เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาลุยต่อลุยต่อ
Ellie!
เอลลี่
Ellie!
เอลลี่
Ellie.
เอลลี่
No.
ไม่
No.
ไม่
No!
ไม่ ปรากฏว่า ไม่ใช่นะ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ชิบหายละ เกิดอะไรขึ้น What the fuck เชย ไปไป นี่ Video message waiting เออสิเฮ้ย เวลาน้อยนะเฮ้ย อืมเฮ้ย เอลลี่ยังมีชีวิตอยู่
If you find this, God, Ellie, come on!
ไอ้สิ ขอให้เธอมีอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย
We're freezing to death out here! I'm coming!
เรา กำลังฉันกำลังไป
We're on our way to find some shelter. But I'm gonna leave you this trail of flares.
เขาตายแล้วเอลลี่ ไปเถอะ
Isaac,
ไอซิก
please, be alive!
ได้โปรดเธอยัง ขอให้เธอยังมีชีวิตอยู่ ไปเถอะ อ่า อ่า ตอนนี้อย่างน้อยเราก็โล่งใจนะครับว่าเอลลี่ยังมีชีวิตอยู่ อ่า scavenger bot ถึง bench แล้ว เยี่ยม ไป let's move What the hell ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอเซ็กถึกมากเลย
Ellie.
เอลลี่
Come in.
เอามาเถอะ
Ellie!
เอลลี่ เอลเอ่อตอนนี้ไอเซกกำลังตามหาเอลลี่อยู่นะครับ เอ่อ จากที่ผมดูพี่เบนะครับ ก็เห็นเขาเห็นว่า มันจะ co-op ได้ เนื่องจาก ผมไม่มีคู่หู เอ้ย ตอตี้เกมเมอร์ก็วันนี้ก็
You're listening to Aloha Station,
ทำอะไรอะ ไม่ว่างอะ เออ
broadcasting to all the troops out there, wherever you are.
ไม่ค่อยได้เช็คมั้ง
Remember, boys,
ก็เลยไม่ค่อยได้ได้
God
co-op นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย คือง่ายๆเลยว่า Dead Space เนี่ยทั้งเรื่องเนี่ย ไอ้ทั้งเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะโซโล่เดี่ยวหมดเลย อ่ะ โซโล่เดี่ยวแม่งหมดเลยเนี่ย โหดจัด ไปแล้วจะไปลุยมันกันเลย เย้ Let's move. อ่าเมาเมาเมา โอเค เยี่ยม Let's move. What the hell ตัวเชี่ยอะไร ดูของดูของดูของ เยี่ยม bench bench
Large facility ahead.
Ellie.
เอลลี่เหรอ
To the wall or we're
Stay close is is inside อะไรไม่รู้ช่างแม่งฮะ
Al- Ellie! Is that you?
เอลลี่ ใช่เธอไหม
Are you in range?
เธออยู่ใช่ไหม
Damn it.
แม่งเอ้ย โอเค เราจะทำการเอาพลาสมาคัตเตอร์ออกแล้วกัน ใช้อย่างอื่นแล้วกันนะ อะไรเนี่ย โอ้ Ripper เยี่ยม โอเค มา เราจะลองดูปืนนี้กันมั่งนะครับ มีอะไรบ้าง Ripper Plasma Core ไม่ไม่อืม ไอเชี่ยเอ้ย ผิดเลย ไม่ไม่ไม่
Large
ตามมาก็ได้ อ่ะเลย โอเคเยี่ยมอ่ะเราก็จะมาดูของกันนะครับ อ่าขายซื้อสองแล้วกัน โอเค กระสุนเยอะไป เอาละโอเค มา พร้อมเลย ขอโทษที่เสียเวลาในการ modify ปืนนะครับ โอ้เย่ ไปไป จะใช้นี่ไว้ อัดมันนะครับ ลูกซองก็กลไว้ยิง ระยะไกลนะครับ จะได้ได้ผลดีกว่า พลาสมาคัตเตอร์ก็ไว้ตัดมันตัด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 นะครับ ผมถึงใช้โรเลเตอร์ ไปไป What the hell อะไรของมันอีกวะเนี่ย เยอะเยย มา รอดกระบุญละ รอดกระบุญละ นั่น ตัวต้องเป็นตัวเหี้ยอะไรสักอย่างเลย อันไอ้เหี้ยมันโอ้ยนี่ไอ้ตัวอ่อนไอ้สัส มามา มาดิ มา มา อุ๊ย จะไฟอ่ะเฮ้ย ไม่ขึ้นเนี่ย ไอ อากาศก็จะหมดละรีบหาที่หลบภัยกัน โอเคเยี่ยม มึงจะอะไรกับกูนักหนาฮะ อุ๊ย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 เกือบหาย เร็วสิเอ้ยเร็ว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  เออสิเออเยี่ยม ปั่นปั่น ปั่นโอเค
You're listening to Aloha Station.
เยี่ยม
Just a friendly reminder from H Q, be sure to have your ration card stamped after every meal.
Hello Station อะไรเนี่ย Literature from H Q
We don't want anyone going hungry out there.
You to have your rations tomorrow.
And now, a little something to warm you up.
เชี่ยอะไรวะเนี่ยกูแปลไม่ทันนะเว้ยกูยิ่งแปลไม่เก่งอยู่ โอเค จับไฟอะ จับไฟอะ จับไฟอะฮะ จับไฟอะมามา มาดิมึง ยังไม่ตายอะ ได้ยินเหมือนเสียงสกาเจบอทนะครับ เยี่ยม ลุยโลดไอ้หนู ไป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 ไหนวะเนี่ย ใช้ไม่ได้อะ มาเดินไปเอง ไปเลยสกายมันจะไปถึงแล้วนานนาน มึงมามึงมาไอ้สัส โอ้มาดี จะเพอร์ซิ่งช็อตล่ะ เพอร์ซิ่งช็อตอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้วก ผิดแล้วที่จะไฟกับโอ้ยอืดเลย มาม่าอืดแล้วเอาไม่ใช่ครับคนละเรื่องเดียวกันละ <laughs> ตกลงยังไงฮะ โอ้ย ชิ้น อืมเลยนี่ชาร์จไง กาดเลยกาดกาดกาด ควักมาควักมาเออสเตอร์เนี่ยชัวร์สุด เยี่ยมสุดๆแล้ว ใครจะไฟกับกูอีกมา เค reload ได้พร้อมอีกก่อนเอ้ย reload ได้พร้อมก่อน เดี๋ยวเจออะไรอีกโอเคพร้อมหิวเลือดพร้อม ลุย มา เฮ้ยจุบจุบเจย โอ้
Buckle.
บัคเคิล
Isaac.
ไอเซก
What
ดีใจที่เจอ
Where is everyone?
ทุกคนไปไหนหมด
They headed for a research facility up the ridge.
หมดแล้วอะไรเนี่ ย
We found snowsuits,
มี snowsuit
but there weren't enough to go around, so I decided to stay behind.
ฉันเก็บไว้ข้างล่างซ่อน ไว้อย่างดี
There might be more down in the basement. <laughs>
ประมาณนะ ไม่ดีเลย
The elevator shot, and we heard something scratching around down there, so we didn't...
คืออะไร รีบลงไปข้างล่างมันจะมีชุดข้างในอยู่มันจะมีจุด checkpoint
We didn't check.
ดูให้ดีๆนะบัคเกิล อ่า chapter ที่เก้าแล้ว โอเค goodbye เจอกัน chapter หน้านะครับทุกคน